น้องกระทะหนีหมายจับแล้ว สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจซีหัวฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับข่าวเด่นประเด็นเผือกร้อนก็ยังคงอยู่ที่คดีรอบๆของลุงพล วันนี้เราจะไม่กล่าวถึงคดีน้องชมพู่นะคะ เป็นคดีน้องกระทะนะคะที่มีเรื่องราวกันอยู่สักระยะหนึ่ง วันนี้เพื่อนๆทนายสมเกียรติมีการมาพูดคุยในคลิปสั้นๆว่า เมื่อหลายวันก่อนทนายสมเกียรติได้มีการไลฟ์สดออกไปว่ามีหมายจับแล้ว วันนี้ได้มีข่าวว่าน้องกระทะได้หนีออกจากบ้านแล้ว มีหลายคนถามทนายว่าเอ๊ะทำไมทนายสมเกียรติจึงแจ้งให้น้องเขารู้ตัวก่อนทำให้น้องเขาหนี ทนายอธิบายว่าขอเรียนตามตรงว่าไม่อยากต่อเวรต่อกรรม อย่ากลั่นแกล้งกันมันไม่เหมาะสม เมื่อมีหมายจับแล้วทนายสมเกียรติก็เลยตัดสินใจคิดอยู่หนึ่งวันว่า ถ้าหากเราไม่บอกให้เขารู้นะคะ ให้เขาได้เตรียมตัวเรื่องของการประกันตัว ถ้าว่าน้องเขาโดนถูกคุมขังก็จะเป็นบาปเป็นกรรมระหว่างตัวทนายสมเกียรติเองกับลุงพลด้วย ทนายก็เลยบอกว่าได้ปรึกษาลุงพลแล้วได้ถามลุงพลแล้วนะคะ พอดีลุงพลก็ให้ทางคุณนาทีเนี่ยโทรศัพท์มาว่าถ้ามีการจับกุมได้ทนายก็ให้ทนายไปดูแลด้านกฎหมายก็แล้วกันนะ ลุงพลก็ไม่ได้มีความอาฆาตนะเพียงแต่ให้ดำเนินการตามกฎหมายก็เข้านั่นเองนะคะ วันนี้ทนายบอกว่าชีวิตลุงพลมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีหน้าที่การงานทำมาค้าขายดี ทำเรื่องทำบุญทำทานดีนะคะ ก็ทนายสมเกียรติก็บอกต่อผมไม่อยากให้เรื่องแบบนี้ไปทำให้ลุงพลเนี่ยเสื่อมเสียถูกด่าถูกสาปแช่ง ทางทนายสมเกียรติจึงตัดสินใจนะคะนะคะไลฟ์สดบอกให้เขารู้ว่าหมายจับออกแล้ว เป็นดุลพินิจของทนายในฐานะที่เป็นทนายความของคดีเองนะคะ ความทุกข์ของน้องพอพานหรือว่าน้องกระทะนั้นมันก็ย่อมมีอยู่แล้ว เพราะว่าจะต้องหนีออกจากบ้านไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ คือหนียังไงก็ไม่พ้นทนายบอกว่าการถูกหมายจับเนี่ยนะคะหนียังไงก็ไม่พ้น เพราะว่าการหนีไปเนี่ยข้อเสียคือทำให้เกิดการประกันตัวยากขึ้น คือ การประกันตัวจะไม่ได้ง่ายเหมือนเหมือนกับตอนที่ได้รับทราบหมายนะคะ ทีนี้น้องเขาก็หนีไปก่อนนะคะ ทนายบอกว่าคุณไม่พร้อม มันบอกให้ทราบว่าตัวน้องเขาน่ะไม่พร้อมในการสู้คดี น้องเขากำลังทุกข์ใจนะคะ เขาหนีหมายจับเนี่ยมันก็เป็นปัญหาใหญ่ของเขาอยู่แล้ว กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับนะคะ วันนี้ทนายบอกว่าขอให้อโหสิกรรมนะคะ เรื่องคดีก็ดำเนินกันต่อไปนะคะ เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย แต่ว่าเรื่องของทางเลื่อนบาปบุญคุณโทษนะคะ ก็อโหสิกรรมกันไปนั่นเองนะคะ ปกติทนายสมเกียรติท่านก็จะเป็นทนายสายบุญนะคะเพื่อน เรื่องนี้ก็เป็นการสื่อให้พวกเราได้เห็นว่าทนายท่านเป็นคนที่ มีเรื่องของศีลธรรมประจำใจเยอะจริงๆ ต้องบอกเป็นทนายสายบุญจริงๆค่ะ ลุงพลก็เช่นเดียวกันวันนี้นะคะ ก็ถือว่ามีเมตตาสำหรับน้องกระทะเขานะคะ ก็ปล่อยให้กฎหมายดำเนินการไปก็แล้วกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปมาสั้นๆ มันเป็นข่าวด่วนจริงๆ อยากจะอัปเดตเพื่อนๆได้ทราบโดยทั่วกันค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ